นี่นะคะทุกคนคือผลลัพธ์ค่ะ ยังรู้สึกว่ายังคงความชุ่มชื้นอยู่บนผิวอยู่นะทุกคน และจะเห็นว่าสิวเมล่าหายเกือบเกลี้ยงแล้วทุกคนเหลือแค่ไม่กี่เม็ดเอง
Wow!
ทุกคนคะปัญหาที่เมล่าเจอนะคะ คือเวลาเช็ดหน้าเนี่ยใช้สำลีหนักมาก คือเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักที แถมเช็ดเยอะๆนะคะ ยังรู้สึกแสบหน้าอีก เมล่านะคะเลยไปเจอไอเทมตัวนี้มานะคะ ตัวนี้นะคะคือ Timess Bubble นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้านั่นเอง มาค่ะทุกคนเรามาล้างหน้าด้วย Timess Bubble กันค่ะ เมล่านะคะจะบีบลงไปบนผิวหน้าแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวค่อยลูบๆเอา นี่นะคะ ลูบไปแบบนี้เลย ทุกคนจะเริ่มเห็นนะคะว่าเขาเริ่มมีฟองบนผิวหน้าแล้ว นี่ทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ให้ฟองเขาทำงานอย่างเต็มที่ก่อนที่เราจะขัดๆถูๆผิวหน้าเราค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่าน้องเขาฟูฟองขึ้นมาแล้ว นี่เราก็ถูๆวนๆแบบนี้ได้เลย ถูรอบดวงตาก็ได้ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบจะแสบไหม สบายจ้า นี่นะคะทุกคนคือผลลัพธ์ค่ะ นี่นะคะเมล่าก็ไปล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว ยังรู้สึกว่ายังคงความชุ่มชื้นอยู่บนผิวอยู่นะทุกคน และจะเห็นว่าสิวเมล่าหายเกือบเกลี้ยงแล้วทุกคนเหลือแค่ไม่กี่เม็ดเอง เป็นเพราะว่าเมล่าใช้ Timess Bubble นะคะ ถ้าทุกคนลองใช้นะ ทุกคนจะรู้สึกว่าการล้างหน้าได้สะอาดหมดจดเนี่ย มันดีจริงๆ คือสิวหายอะไรหายนะจ๊ะ นี่นะคะก็เตรียมพร้อมสำหรับหน้าขาวใสเลยค่ะ เพราะว่าใช้ Timess Bubble ค่ะ